สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ พี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก ตอนนี้ฝนก็เริ่มลงปรอยปรายปรอยปรายลงมาแล้วเนาะ แต่ไม่ค่อยแรงเด้อพี่น้องนี่ เลาะและเลาะและเลาะและหน่อยเดียวนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก มาตกพอมาสมควรดอกเออนี่ กลัวจะเอาร่มมาด้วยนี่แหละ เออนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อนี่ บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องนี่ ลงเม็ดแล้ว เลาะและเลาะและแล้วนี่ แต่ลงไม่ค่อยแรงดอกพี่น้อง หน้าบ้าน ผมก็นั่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ลงไม่ค่อยแรงเนาะ เลาะและเลาะและนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเด้อ บรรยากาศตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก ว่าจะไปทำคลิปทำอะไรข้างนอกก็ไปไม่ได้ ฝนลงเม็ดอีกแล้วคือนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมตอนเย็นๆ แดดร่มลมตกกันนะพี่น้องเนาะ มาดูมาให้กำลังใจกันได้ ก็เริ่มตกแล้ว ต้นไม้ก็ได้ชุ่มฉ่ำแล้วพี่น้องเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 10 เท่าไร 16 เนาะวันนี้เนาะ 15 16 <laughs> ผมจำไม่ได้ เราลืมวัน <laughs> ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกคนให้กำลังใจกันเนาะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจมาทักมาทายกันเนาะ ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้อง ก็ขอบคุณมากๆ โอ้ อากาศอย่างดีเลยพี่น้องวันนี้ วันนี้ก็ลืมวันแล้ว วันนี้วันที่ 15 16 ถึงเขาบอกว่าวันนี้รวยรวยรวย <laughs> ใช่ใช่ใช่ วันนี้เขาบอกว่าวันนี้วันรวย วันรวย ฝนตกแล้วพี่น้อง วันนี้ฝนตก ฝนตกแล้วเป็นนี่ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก ก็กลัวอย่างเดียว กลัวแต่ลมเนี่ยพี่น้องนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะ นี่ก็ลงเม็ดเลาะแหละเลาะแหละ แต่ไม่ค่อยแรงพี่น้องเนี่ย แรงโจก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 เพราะบ้านนี่ก็เอ้ยนี่ ต้นไม้ก็ได้ชุ่มได้ฉ่ำนะพี่น้องเนาะ กลัวอย่างเดียวกลัวก็ลมเนี่ย ลมก็เริ่มมาเนี่ย รุยรุยรุยมันเนี่ย ถ้าเช้านี่ก็ลงเลาะแหละเลาะแหละหน่อยเดียวเมื่อเช้านี่ก็ไม่ค่อยแรงดอก นั่นน่ะ มาพูดถึงลมก็มาเลยแกเอ้ยนี่ พอพูดถึงลมก็ลมก็เริ่มมาเลยนี่แกเอ้ยนี่ อย่ามาเด้อลม มาถ้าฝนก็พอแล้ว ผมไม่ชอบเลยลมเนี่ย ไม่อะไรดอก ผมสงสารต้นไม้ผม ต้นไม้ผมโค่นหลายทีแล้ว ต้นมะม่วงต้นข้างบ้านข้างองค์ เวลาฟ้าฝนลงมาก็เงาะก็โค่นทุกทีเลย ไม่อะไรหรอก ลมพัดนะ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้ว เอ้ยเนี่ยตก พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเช้าเนี่ยก็ทำท่าอึมอำอึมอำมาแต่ไม่แรง เมื่อเช้าเนี่ย นี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ต้นไม้ก็ได้น้ำฝนก็ชุ่มฉ่ำแล้วพี่น้องเนี่ย เลาะๆ บ้านเนี่ย ชุ่มฉ่ำ พาพี่น้องมาดูมาชมกัน โอ้ ต้นขนุนต้นเนี่ย ได้ฝนก็จะมีแรงเนี่ยพี่น้องเนี่ย พามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ แดดร่มลมตกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนก็ลงแล้วแต่ไม่ค่อยแรงพี่น้องนี่ ลงพอผ้าเปียกนี่แหละ เราะแหละ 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 เนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ นะพี่น้อง นู่นๆ พาพี่น้องมาดูมาชมเนี่ย ลมก็เริ่มมาแล้วพี่น้องเนี่ย ลมเริ่มมาชิวๆ แต่ทางนู้นมืดตึ๊บเลยทุกคน มืดตึ๊บเลยนู่น ฝั่งนู้นมืดเลยนู่น ลม กลัวลมอย่างเดียวแหละพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ทางนู้นมืดตึ๊บเลยพี่น้องนู่น มืดตึ๊ดตื้อเลยทางนู้น ทางนี้บ้านผมก็มืดสมควร สมควร แต่ไม่ค่อยมืดมาก แต่ทางนู้นมืดตึ๊บเลยเนี่ย ทางนู้นคือจะแรงดอก เอากลัวจะเอาแต่ลมมา อย่ามาเด้อลม อย่าลมมา อย่ามาเด้อ เอาแต่ฝนมาก็พอเนาะ ครับ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก ฝนตกรอแดดรอแดดเดี๋ยวพี่น้อง ไม่แรงพี่น้อง รอแดดเฉยๆ นี่ ตกรอแดดรอแดด พอผ้าเปียกนี่แหละ ไม่แรง แต่ทางนู้นมืดตึ๊บเลยจังเลยพี่น้อง มืดตึ๊บเลย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก ฝนตกกันนะพี่น้องเนาะ พอจะออกไปข้างนอกก็โอ้ย ก็เอ้ยนี่ ตกรอแดดรอแดดเลย ไปไหนก็ไม่ได้นี่ ว่าจะไปทำคลิปทำอะไรข้างนอกก็ไม่ได้ไปเลยนี่ ก็ทำนี่แหละ ฝนตกนี่แหละ <laughs> ก็พาพี่น้องมาดูมาชมเนาะ อย่าเพิ่งหนีไปไหนเด้อพี่น้อง มาให้กำลังใจกันหน่อยเนาะ นี่พ่อพี่น้องเนาะ ก็พามาดูบรรยากาศฝนตกดังรอแระรอแระรอแระนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชม ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นเลย เอาพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ เนาะ ฝนตกตอนเย็นๆ นี่ โอ้ อั้นหลายวันแล้วพี่น้อง อั้นหลายวันแล้วไม่ยอมตกเลยนี่ เพิ่งมาตกเช้าๆ นี่ก็ทำท่ารอแระรอแระหน่อยเดียว ไม่แรง ไม่แรงเลยนี่ ตอนนี้ก็ตกพอผ้าเปียกนี่แหละ พอผ้าเปียกต้นไม้ก็พอได้ชุ่มชื่นนิดๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศตอนเย็นๆ นี่ พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้ ก็ขอขอบคุณมากๆ อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจผมเนาะ กดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เด้อ ให้กำลังใจกันได้ อย่าลืมมากดเลิฟกดไลค์ให้กำลังใจผมหน่อยเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆ กระดิ่งดำอย่าลืมเด้อพี่น้อง แจ้งเตือน กดกระดิ่งดำเอาไว้ มีคลิปอะไรใหม่ๆ มาก็ได้เด้งดึงเด้งดึง พี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะ ก็ขอขอบคุณมาก คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ